เองค่ะ
ครับ เรียนท่านคณะกรรมการนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม ผมนะครับ ณัฐพล ไชยชโยนะครับ นิสิตนักศึกษานิสิตปริญญาโทนะครับ ชั้นปีที่หนึ่งนะครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านเคยมีความรู้สึกไหมครับว่าเหมือนเรากำลังวิ่งอยู่ นะครับ แล้วสักพักหนึ่งเหมือนมีคนกดปุ่มหยุดครับทุกท่าน ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ มีความรู้สึกแบบนั้นนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมคิดว่าความสำเร็จนะครับ มันขึ้นอยู่ที่ว่าใครนะครับ ถึงเป้าหมายเร็วกว่ากัน บางครั้งนะครับ มันทำให้ผมเหนื่อยนะครับ จนแทบที่จะ ไม่มีแรงแม้แต่จะลุกเดินขึ้นมาจากเตียงเลยนะครับผม เป็นสาเหตุนะครับทำให้ผมรู้ว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตมันไม่ใช่การวิ่งแข่งครับ มันเป็นการเต้นรำครับ ใครเต้นรำได้งดงามที่สุดนะครับ คนนั้นคือผู้ชนะครับทุกท่าน ผมเปรียบชีวิตนะครับ เหมือนการเล่นดนตรีนะครับ ในฟลอร์เต้นรำครับทุกท่าน ผมมีความเชื่อว่าจังหวะชีวิตของคนเรานะครับ แต่ละคนนะครับ มันเปรียบเสมือนดนตรีครับ มันมีช่วงจังหวะดนตรีที่เร็วครับ เหมือนการสอบนะครับเป็นการสอบครั้งเดียวในชีวิตครับ ที่จะต้องทำมันให้สำเร็จครับ ในการสอบนะครับครูผู้ช่วยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สังกัดสปทครับ มีผู้สมัครสอบนะครับ รวมทุกสาขาวิชานะครับ ทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน คนนะครับ แต่มีผู้สอบผ่านนะครับ เพียงแค่ ยี่สิบแปดจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ หรือว่าคิดเป็น สี่หมื่นสองพันห้าร้อย คนนะครับ และมีผู้ที่ได้รับบรรจุน้อยกว่านั้นนะครับ ผมคนหนึ่งนะครับ เป็นคนที่ เพิ่งจบมหาลัยมาใหม่ๆนะครับ ก็มีความเชื่อว่า ถ้าถ้าเรานะครับ ประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่นเขานะครับ ผมจะมีความสุข ผมจะแฮปปี้ แต่จริงๆมัน อาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผมทุ่มเททุกอย่างเลยครับ ตอนจบมา ผมอ่านหนังสือหลายเล่มมากครับ ผมเสียทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิตนะครับ ซึ่งมันเป็นผลต่อเนื่องระยะยาวมาเลยนะครับ ในเรื่องของการเร่งเครื่องจนเร็วเกินไป นะครับ มันทำให้ผมรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อมากเลยนะครับ แต่นั่นนะครับมันเป็นสาเหตุนะครับที่จังหวะชีวิตแบบเร็วนะครับ มันอาจจะ ไม่ใช่เสมอไปในทุกช่วงเวลานะครับ ผมตั้งเป้าหมายไว้ผมคิดว่าผมจะ อายุเท่านี้จะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไปนะครับ แต่มันก็เกิดช่วงจังหวะชีวิตหนึ่งครับเหมือนถูกกดปุ่มหยุดจริงๆนะครับ ในการสอบในหนึ่งรายวิชานะครับซึ่งเป็นการสอบที่ จะต้องสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสมมุติเราไม่ผ่านเราจะต้องไปเรียนปีหน้านะครับ ผมสอบวิชานี้ผมคิดว่า ปีนี้เราจะต้องผ่านแน่ๆปีนี้จะต้องผ่านปีนี้จะต้องผ่านแล้วเราจะต้องจบเท่านี้เท่านี้ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ผมรู้สึกผิดหวังนะครับในช่วงแรก สรุปแล้วนะครับผมตกวิชานั้นครับผมจะต้องไปเรียนใหม่ปีหน้าเลยนะครับ โอ้ผมเหมือนถูกถีบลงจากภูเขาสูงๆเลยฮะรู้สึกจุกมาก ผมไม่คิดว่าตัวเองจะผิดพลาดได้ขนาดนี้ แย่มากเลยครับ ความรู้สึก คนไม่เคยผิดหวังนะครับทุกท่าน จากเหตุการณ์นั้นนะครับผม เก็บตัวอยู่ในห้องเลยนะครับผมไม่กล้าออกไปไหนเลยอายครับ แต่ ก็ ประสบกับสถานการณ์หนึ่งพอดีครับทางครอบครัวผมบอกว่าเฮ้ยเราควรจะไปเที่ยวกันหน่อยนะ ไปกับครอบครัวครับ เปรียบเสมือนช่วงเวลาที่มันถูกหยุดไปสำหรับของผมนะครับ จริงๆเป็นเหมือนจังหวะดนตรีที่มัน เป็นช่องว่างนะครับระหว่างตัวโน้ต บางคนรู้สึกว่าไม่ชอบครับในช่วงเวลานี้รู้สึกว่าเหมือนแบบ มันเสียเวลา เราไม่เอาเวลานี้ไปทำอย่างอื่นเราไม่เอาเวลานี้ไป เร่งความเร็วชีวิตเราให้ไปเร็วกว่าคนอื่นเขา แต่ทุกท่านเชื่อไหมครับ การไปเที่ยวครั้งนี้กับครอบครัวผม มีความสุขมากเลยครับ สถานที่เที่ยว สถานที่เที่ยวนะครับก็คือทุกท่านอาจจะเคยไปนะครับเป็นภูกระดึงนะครับ ซึ่งทางขึ้นนี่คือชันมากนะครับถ้าทุกท่านเคยไปนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่มีสัญญาณ นะครับ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะครับ ผมเลยได้ใช้เวลากับครอบครัวนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับนอกจากเดินเขานะครับเดินทางไกล ครับไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะครับแต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่ามันเป็นโมเมนต์ที่ มันมันเติมพลังให้ผมฮะ รู้สึกว่ามีแรงที่จะทำ สิ่งต่างๆในชีวิตมากขึ้นนะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อนะครับทุกท่าน จริงๆผมก็ไม่เชื่อหรอกตอนแรกเขาก็บอกว่า จริงๆคนเรานะครับมันจะต้องย่อก่อนถึงจะกระโดดขึ้นไปให้ให้ได้สูงกว่าเดิมนะครับ ผมเพิ่งเชื่อครั้งนี้นะครับทุกท่าน สรุปแล้วนะครับวิชานี้ผมก็สอบผ่านนะครับ มันเป็นจังหวะชีวิตครับทุกคน มันมีจังหวะเร็ว จังหวะหยุดนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับทุกคนครับ ทุกท่านครับ จังหวะที่ช้าครับ เหมือนเสียงเปียโนที่มันแผ่วๆครับ หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ ช่วงจังหวะนี้นะครับ แต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่ามันเป็นช่วงเวลาชีวิตที่สร้างความหมายให้กับตัวเราเองนะครับ มันสร้างความหมายให้ตัวเรานะครับ ถึงแม้มันจะช้า มันจะไม่มีจังหวะเร่ง มันไม่ตื่นเต้นไม่เร้าใจนะครับ แต่มันทำให้เรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในช่วงนี้ ทุกท่านครับ ผมต้องขออธิบายก่อนนะครับ ผมเป็นครูนะครับที่ได้มาบรรจุนะครับ ที่โรงเรียนที่ค่อนข้างที่จะชนบทนิดนึงนะครับ อยู่ติดภูเขาเลย อันนี้อันนี้ภาพโรงเรียนผมนะครับ ติดภูเขาเลยฮะ อันนี้คือภาพในช่วงเช้านะครับ เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ผมไม่มีอะไรทำนะครับ เป็นช่วงว่างเสาร์อาทิตย์ ผมตื่นแต่เช้าเลยครับ มานั่งดริปกาแฟนะครับ แล้วก็มาดูรายการโปรดนะครับ ดูโหนกระแสนะครับ ดู Netflix หรือว่าอ่านหนังสือที่ผมชอบ ใช้เวลาไปเรื่อยเปื่อยมากฮะ แต่ผมมีความสุขมากเลยฮะ ผมรู้ว่า เอ้ย จริงๆชีวิตเรามันไม่จำเป็นต้องเร่งเสมอไปนี่ เราค่อยๆช้าก็ได้นี่นะครับ มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตเนี่ยครับ สุดท้ายนี้ครับทุกท่านครับ จังหวะชีวิตของทุกคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมอยากฝากข้อคิดสักนิดหนึ่งนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ เร่งเครื่องนะครับ เมื่อจำเป็นนะครับ ให้ทบทวนนะครับ ให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ให้พักเมื่อหัวใจร้องขอนะครับ เพราะสุดท้ายนี้นะครับ ชีวิตมันไม่ใช่การแข่งวิ่งแล้วครับ แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะเต้นรำไปในฟอร์ชีวิตของทุกท่านได้งดงามที่สุดครับ และทุกท่านฟังเสียงจังหวะชีวิตของทุกท่านหรือยังครับผมครับ